สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 14 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าพนักงานรถไฟของอังกฤษนั้นได้เริ่มหยุดงานประท้วงทั่วประเทศเป็นเวลา 2 วันก็คือวันที่ 13 และวันที่ 14 ธันวาคม 2565 เป็นการเปิดฉากเดือนแห่งการหยุดงานประท้วงที่เกี่ยวข้องกับแรงงานหลากหลายอาชีพไล่ตั้งแต่พยาบาลไปจนถึงพนักงานควบคุมหนังสือเดินทางซึ่งอาจจะทำให้คริสต์มาสปีนี้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากของประชาชนหลายล้านคนในอังกฤษนะครับนักเดินทางจำนวนมากต้องดิ้นรนหาทางเดินทางไปยังที่ทำงานในขณะที่หลายคนนั้นเลือกหยุดอยู่กับบ้านเนื่องจากว่าสมาชิกหลายพันคนของ RMT สหภาพรถไฟใหญ่ที่สุดของประเทศเริ่มหยุดงานประท้วงซึ่งประเด็นข้อพิพาทนั้นก็คือการเสนอขึ้นค่าจ้างไม่เพียงพอกับภาวะเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งทะยานสูงขึ้นท่ามกลางอากาศนั้นที่กำลังหนาวเหน็บนะครับหิมะตกลงมาอย่างเรียกว่ามากมายเลยทีเดียวทำให้การเดินทางก่อนหน้านี้เป็นปัญหาอยู่แล้วยิ่งเป็นปัญหามากยิ่งขึ้นในการหยุดงานประท้วงนั้นเนี่ยก็บอกว่าขบวนรถไฟต่างๆจะแล่นให้บริการในเวลา 7 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีเท่านั้นและจะมีขบวนรถไฟแล่นให้บริการแค่ราวๆ1ใน 5ก็คือจะให้บริการในช่วงกลางวันแต่ว่าในช่วงค่ำนั้นการให้บริการนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นอังกฤษนั้นเนี่ยกำลังเผชิญกับการหยุดงานประท้วงในขอบเขตที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเนื่องจากว่าภาวะเงินเฟ้อที่แตะระดับเลข2หลักทำให้ค่าครองชีพเนี่ยรวมถึงค่าพลังงานนั้นพุ่งสูงขึ้นประชาชนส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบและก็ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับก็ต้องไปหยุดงานประท้วงเนี่ยครับเพื่อขอขึ้นค่าแรงนั่นเองนอกจากพนักงานการรถไฟแล้วเนี่ยครับพนักงานไปรษณีย์ก็จะหยุดงานประท้วง2วันเช่นเดียวกันโดยจะหยุดตั้งแต่วันที่ 14 และวันที่ 15 ธันวาคมส่วนพยาบาลนั้นก็จะหยุดงานประท้วงเป็นครั้งแรกในรอบ 106 ปีในประวัติศาสตร์ของสหภาพแรงงานพยาบาลโดยทางด้านพยาบาลนั้นเนี่ยจะหยุดงานประท้วงเนี่ยในวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นอกจากนี้เนี่ยครับก็บอกว่าการหยุดงานประท้วงนั้นเนี่ยล่าสุดนั้นทางด้านสหภาพแรงงาน RMT หรือว่าสหภาพแรงงานของการรถไฟนั้นเนี่ยครับปฏิเสธข้อเสนอจ่ายค่าจ้างชั่วโมงที่ 11 ของ Network Rail ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการพื้นฐานทางรถไฟของอังกฤษส่งผลให้พนักงานของพวกเขาเช่นเดียวกับพนักงานของบริษัทเดินรถไฟอื่นๆอีก 14 แห่งนั้นหยุดงานประท้วงนะครับนอกจากในส่วนของพนักงานสหภาพการรถไฟแล้วล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ศุลกากรซึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบพาสปอร์ตตามสนามบินหลักๆในนั้นรวมถึงท่าอากาศยานฮิทโธรและแกตวิกก็จะหยุดงานประท้วงในช่วงคริสต์มาสด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะในส่วนของฟากฝั่งอังกฤษปรากฏว่าเวลานี้มีผู้ที่หยุดงานประท้วงเนี่ยเป็นจำนวนมากหลายสหภาพแรงงานนั้นเนี่ยมีการรวมตัวกันเพื่อขอให้นายจ้างนั้นขึ้นค่าจ้างให้กับพวกเขาเหตุเนื่องจากว่าวันนี้รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายจากภาวะเงินเฟ้อและราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ